One minute around the world.
รู้หรือยังว่ากัมพูชาเตรียมเกณฑ์ทหารปี สองพันยี่สิบหก นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศว่ากฎหมายปี สองพันหก จะเริ่มใช้ปีหน้า โดยกำหนดว่าชายและหญิงอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปี ต้องเข้ารับราชการ ยี่สิบสี่ เดือน โดยฝ่ายหญิงเป็นการสมัครใจ แต่ฝ่ายชายเป็นการบังคับ ปัจจุบันกองทัพกัมพูชามีกำลังพลรวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นาย ในส่วนนี้แบ่งเป็นกองทัพบกประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นาย การเกณฑ์ครั้งนี้จะช่วยสร้างกำลังสำรองที่ผ่านการฝึกแล้ว พร้อมเสริมกำลังให้กองทัพทันที โดยเหตุผลหลักคือความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยที่เพิ่มมากขึ้น ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร กัมพูชาจะสู้กับกองกำลังไทยได้หรือไม่ ซึ่งกองกำลังไทยมีทหารประมาณ สามแสนหกหมื่น นาย